อะไรอยากจะฝากไปถึงรัฐมนตรีศึกษาธิการหรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีไหมครับเรื่องแบบนี้ครับ
มีครับมีนะครับ
เชิญเลยครับ
ให้ผู้ใหญ่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาของเด็กเนี่ยอาตมามองว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้ว สมองเนี่ยมันต้องการโภชนาการที่ครบถ้วนสมบูรณ์ถึงเขาจะเป็นเด็กชาวเขาแต่ก็คือเขาก็คือ เยาวชนคนหนึ่งอะครับที่น่าจะได้เข้าถึงอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับและเรื่องการจัดสรรหรือการลงมาตรวจสอบเนี่ยแนะนำอย่างหนึ่งเลยครับวิธีการของอาตมาเนี่ยจะใช้ได้ผลกว่าไม่ใช่ถ้าเกิดว่าจะมาเยี่ยมเพื่อมาดูอะไรสักอย่างเนี่ยทำหนังสือมาก่อนอย่างนี้มันก็จะเจอแค่ผักชีโรยหน้าครับ
ครับ
มันจะไม่มีทางได้รับข้อมูลที่แท้จริงแน่นอนอย่างนี้ครับจริงๆแล้วมีท่านองคมนตรีท่านเคยมาด้วยนะครับที่นี่แต่ก็คือแจ้งมาก่อนพอแจ้งมาก่อนนี่ก็อาหารวันนั้นอิ่มมากและเด็กก็เลยขึ้นแคปชั่นเลยว่าเวลาผู้ใหญ่มาอาหารที่เราได้ทานช่างแตกต่างเหลือเกินเนี่ยอันนี้ก็คือพอเด็กโพสต์ได้สักพักหนึ่งเด็กก็ลบออกไปเพราะกลัวจะโดนอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ โอ้โหหนักมาก
นะซึ่งถ้าเกิดว่าจะมาตรวจสอบอะไรสักอย่างหรือจะเข้ามาดูสักอย่างเนี่ยควรจะมาแบบเงียบๆนะครับก็เดินทางเข้าไปเลยแล้วค่อยมาแสดงตัวแล้วก็จะได้เห็นปัญหาแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่มันเป็นจริงไม่ใช่มาแบบกระเริกแล้วก็แจ้งมาก่อนอย่างเงี้ยคุณก็จะไม่ได้นี่เลยจะไม่ได้ข้อมูลที่มันเป็นความจริงเลยเนี่ย
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่อยากฝากครับแล้วก็ฝากดูแลเยาวชนชาวเขาด้วยครับเพราะว่าเขาเป็นเด็กที่อาตมามองว่าอย่างอาตมาส่งในจบสายการแพทย์ไป6
ครับ
คนละคือเขามีศักยภาพครับแต่ขอแค่ว่าเราได้ให้โอกาสเขาแล้วก็ได้มีครูที่ดีแล้วก็หรือทุ่มเทเขาจริงๆอ่ะอย่างครูคนหนึ่งอาตมาเอ่ยชื่อไม่ได้แต่ที่นั่นอ่ะคือมีครูคนหนึ่งที่มีจิตวิญญาณความเป็นครูจริงๆคือตามเด็กไปในถิ่นทุรกันดารตามภูเขาต่างๆไปทุกหมู่บ้านนะครูคนนี้อาตมาก็เลยฝากลูกๆอาตมาที่ให้ทุนเรียนก็ฝากกับครูคนนี้ไปนะครับที่รัฐประชานุเคราะห์นี่แหละ
ครับ ครับชัดเจนมากครับพระอาจารย์ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับพระอาจารย์ครับ
ครับเจริญพรครับ
คุณผู้ชมฟังแล้วคิดว่ามันมีมูลไหมคือผมว่ามันมีมูลตั้งแต่ไอ้ข้าวนะแล้วก็ไข่ใบหนึ่งแล้วก็ซอสแล้วก็น้ำพริกตาแดงเนี่ยนะครับ มันให้เด็กกินอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับแล้วพระอาจารย์ก็ยืนยันว่าจัดสรรเนี่ยหัวละ30 บาท3มื้อวันหนึ่ง90 บาทคุณผู้ชมใช้ชีวิตทุกวันเนี้ยถ้าคุณผู้ชมมีแบงค์ร้อยนึงเนี่ย วันนี้คุณผู้ชมไปซื้อกันเองเนี่ยซื้อได้ดีกว่านี้ไหมผมว่าทุกคนตอบได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะไม่จบนะครับครูอย่างน้อย4คนที่ออกจากโรงเรียนไปตอนตี 3เมื่อคืนที่ผ่านมาไปอยู่ที่ไหนจะไม่จบแค่ย้ายใช่ไหมจะต้องตรวจสอบการใช้จ่ายเงินทั้งหมดทั้งมวลใช่หรือไม่เดี๋ยวจะติดตามให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ